มีอีกจะบอกว่าเป็นธุรกิจชุมชนเล็กๆนะที่ตอนนี้เรียกว่าสวนกระแสนะคะคือเรียกว่าโอ้โหทำมาค้าขึ้นเหลือเกินคุณผู้ชมก็คือที่ชาวบ้านคลองปะกั้งจังหวัดนครราชสีมานะคะเขาก็เรียกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรนะว่ากันแบบนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมตอนนี้โอ้โหขายดีมากเลยนะคะขายดีเป็นพิเศษเพราะว่ามีกระแสว่าสามารถต้านไวรัสโควิด
ครับ อ๋อฮะ
-19 ได้ราคาพุ่งขึ้นถึง3เท่าตัวเลยนะคะชาวบ้านกลุ่มสมุนไพรชีววิถีนะที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยคือคนอื่นอาจจะลำบากนะส่งออกส่งอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมนะไวรัสโควิด -19 ทำให้ฟ้าทลายโจรขายดีเป็นพิเศษค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยฟ้าทลายโจรแปรรูปแบบบดละเอียดแบบบรรจุแคปซูลนะราคาขยับสูงขึ้นถึง3เท่าตัวจากกิโลกรัมละ200 บาทตอนนี้เป็นกิโลกรัมละ650 บาทนะคะชาวบ้านที่เขาเก็บหาสมุนไพรตามธรรมชาติเนี่ยแล้วก็รับซื้อจากชาวบ้านมาแปรรูปขายบอกว่าลูกค้าโทรมาสั่งซื้อฟ้าทลายโจรกันคึกคักทุกวันผลิตไม่ทันเลยทีเดียวคุณผู้ชมแล้วก็ยังเสนอราคารับซื้อสูงขึ้นนะคะมีแนวโน้มว่าราคาจะสูงขึ้นอีกตอนนี้รายได้ของเขาเฉลี่ยต่อสัปดาห์นะคุณธีรวัฒน์
อืม
10,000 บาท
ต่อสัปดาห์เหรอฮะ
ต่อสัปดาห์ 10,000 บาทตอนนี้ชาวบ้านเริ่มปลูกฟ้าทลายโจรตามไร่ตามสวนกันมากขึ้นแล้วด้วยค่ะ
ขายดีอยู่ช่วงนี้ เมื่อก่อนนั่งเงียบ ช่วงยุคโควิดที่ขายดี โอ้ราคาพุ่งสูงมากปีนี้ ฟ้าทลายโจรบดโลละ650 บาทเมื่อก่อนขายแค่200
ตลาดต้องการเยอะ
ปี ตลาดต้องการเยอะโทรมาหาทุกวัน
พอไหมตอนนี้
ไม่พอขาย
นี่
อ่ะ